เตรียมส่งมอบรถกัน 2 คันครับในวันพรุ่งนี้ 4 ประตู 1.9 Z ทั้งคู่ แต่ว่าคันนี้เป็นเครื่อง 1.9 ครับสำหรับคันนี้ FC ของผมจากกาฬสินธุ์ครับ ใส่ล้อ GTR รัดด้วยยางเลนโซ่ 265 60 18 ครับ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อใส่ hub link ให้เรียบร้อยน็อตแดงดุมแดงฝาครอบหล่อๆเท่ๆเลยครับ จัดไปครับ เดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งครับ ว่าผมเตรียมรถรุ่นไหนกันครับไป เครื่องยนต์ Max Force ตัวใหม่ 2,200 ซีซีครับ คันนี้ CC จริงอยู่ที่ 2,164 ซีซีครับ เพิ่ม CC จากเดิมเครื่อง 1,900 มา 266 ซีซีครับ แล้วก็เพิ่มมาอีก 50 นิวตันเมตรในส่วนของแรงบิด แล้วก็เพิ่มแรงม้ามาให้อีก 13 ตัวครับ เป็น 163 แรงม้าครับ ใครสนใจอยากได้ 2.2 Max Force กดลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยสำหรับลูกค้าผมคันนี้ครับ เป็นลูกค้าที่ทำงานโรงงานผลิตยางบริดจสโตนครับ ได้ส่วนลดผู้ผลิตชิ้นส่วน 30,000 ใช้รถต่างยี่ห้อได้ส่วนลดเพิ่มอีก 5,000 ใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ครับ ดาวน์ 25%ส่ง 4 ปี 0.89%พิเศษสุดๆสำหรับพนัก